ตอนนี้นะคะเราก็มาที่การ ทำสมาธิล้างพลังงานลบนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าตอนนี้ เพื่อนๆนะคะอยู่ในสภาวะที่กดดันตัวเองนะคะ กังวล เครียด คือเราอยู่ในสภาวะที่ผิด ปกติ ผิดปกติจากธรรมชาติ ผิดปกติจากสายธารแห่งความมั่งคั่งทั้งมวล เราได้แยกตัวตนของเราเนี่ยออกจาก พลังธรรมชาติก็คือพลังจักรวาล พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลาเราไปขอสิ่งต่างๆ เรารู้สึกหนักใจหนักตัวหนักไปหมดทุกอย่างนะคะ วันนี้พี่ธัญญาก็จะมา บอกวิธีคือมี how to ไปต่อได้เลยนะคะ ในเริ่มวันนี้ 3 คลิปนะคะ การล้างพลังงานลบตามจริงต้องเป็นคลิปนี้ คลิปแรกด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะทำการทำสมาธิหายใจแบบเด็กทารกนะคะ ต้องเลียนแบบคนสำเร็จ คนสำเร็จทุกคนเป็นครูของเราได้ นั่นแหละค่ะ คือการที่เราเอาไปลงมือทำแล้วเราก็เป็นครูของตัวเราเองนะคะ สิ่งสำคัญคือ เราก็อยู่ในสภาวะผ่อนคลายนะคะ เลิกคิดถึงสิ่งต่างๆ ทำไมถึงต้องปิดตา การปิดตานอกของเราทำให้เราเชื่อมต่อกับมหาปัญญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าในจิตวิญญาณของคุณนะคะ มีการทดลองนะคะจากฮาร์วาร์ดนะคะ จากนาซาสหรัฐอเมริกา จากทุกแขนงของวิทยาศาสตร์นะคะ หรือชีววิทยานะคะ ไม่ว่าจะเป็นด็อกเตอร์ โจดิสเพนซ่านะคะ ด็อกเตอร์นโปเลียนฮิลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะ เซอร์ไอแซคนิวตันนะคะ ที่ทดลองนะคะ กฎ1+1นะคะ คือให้สิ่งหนึ่งไป เราก็จะได้รับ สิ่งที่สะท้อนกลับมาหาเราเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลย ดังนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะเริ่มทำสมาธินะคะ เราก็อยู่ในท่าที่สบายนะคะ แล้วก็มีหมอนเล็กๆมาลองก้นตรงที่นั่งเราด้วย จะทำให้เรานั่งตรงได้ เพราะว่าอะไรการนั่งแล้วเราได้รับพลังธรรมชาติโดยตรงนะคะ เสียงเพลงดังไปไหม <laughs> เสียงเพลงดังไปไหม ซึ่ง ก็จะมีเสียงพระทำวัดเย็นด้วยนะคะ แล้วก็เสียงเปิดเพลงทางโน้นด้วย เราก็ นะคะ เราก็ทำแบบนี้เลยนะคะ ด้วยการเข้าสู่ในสภาวะที่ว่าง การว่างจากวางทุกอย่างลงนะคะ ปล่อยวางนะคะ ทำไมถึงต้องมีสายลมมา เพราะว่าสายลมเนี่ยจะพัดพลังงานลบๆนะคะ พลังงานที่ความคิดลบ ความรู้สึกลบเนี่ย สายลมก็จะพัดออกไปแล้ว แต่ถ้าเราไปยึดติดกับสภาวะนั้น เนี่ยทำให้คนเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นโรคนะคะ เป็นโรคจิต การเป็นโรคจิตคือการคิดไม่ดีกับตัวเอง ก็คิดไม่ดีกับทุกสิ่งนั่นแหละ จริงไหม <laughs> พี่ธัญญาขอเบานะคะ <laughs> พี่ธัญญาขอเบาเสียงนิดนึง ทีแรกว่าจะไลฟ์ในสวนนะเนี่ย เบาเสียงเพลงนิดนึง นะคะ แล้วสิ่งสำคัญเลยคือเราจะต้อง มาทำความรู้จักตัวเอง เยียวยาตนเองด้วยการทำสมาธิ พี่ธัญญาเอาผ้าสีทองมาคลุมนะคะ เพราะกระโปรงจะเลยเข่านะคะ ที่รักทุกคน แล้วเราก็เริ่มทำค่ะ เริ่มด้วยการที่ออกจากสภาวะที่ทุกข์นะคะ ที่เครียดนะคะ สายลมพัดผ่านมา สายลมพัดมาเพื่ออะไร สายลมก็คือสารจากจักรวาลนะคะ คือเราทุกคนเนี่ยอยู่ในโลกแห่งความมั่งคั่ง ตัวคุณเนี่ยคือความอุดมสมบูรณ์นะคะ ตัวเราทุกคนเนี่ยคือความอุดมสมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์แบบ โลกแห่งความมั่งคั่ง abundant ล้นเหลือเหลือเฟือ แต่เราถูกสะกดจิตมาให้ขาด สิ่งโน้นก็ขาด ข้าวปลาอาหารก็ขาดจริงไหม ดังนั้นเราจึงต้องมาทำความรู้จักตัวเอง แล้วก็สอนตัวเองด้วยการใส่อารมณ์ใหม่เข้าไป แล้วเราจะเข้าสู่โลกใหม่ได้เนี่ย มันต้องล้างพลังงานลบด้วย 30 วันนะคะ เพราะว่าเราคิดเรื่องลบๆมาตั้งแต่จำความได้แล้วจริงเปล่า เรารับพลังงานลบมาตั้งแต่จำความได้แล้วนะคะ ดอกต้นไม้ทำไมถึงต้องมีสีเขียวของธรรมชาติด้วย เพราะว่าเป็นธรรมชาติคุณลองจับใบไม้สิเนี่ย น้ำอยู่ในนี้แล้วเย็นมาก คือแบบคุณจะต้อง ช้าลงนะคะ ดึงตัวเองให้ช้าลง พี่ธัญญาต้องฝึกอยู่ เพราะเป็นคนที่ไวมาก <laughs> เป็นคนที่ไวมากนะจ๊ะทุกคน มา นี่เราขยับไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เริ่มค่ะ เริ่มเอาขาขวาทับขาซ้ายนั่งตามความชอบของคุณเลยนะคะ แล้วคุณก็เริ่มหลับตาลงนะคะ หลับตาลงมาเราเริ่มเข้าสู่สมาธิ เพื่อล้างพลังงานลบๆ ความคิดลบๆ สิ่งต่างๆที่เรารับมาจากที่ทำงาน จากพ่อจากแม่นะคะ จากคุณพ่อคุณแม่ของคุณ จากแฟน คุณแฟนคุณ จากลูก จากหลาน จากเพื่อน จากสิ่งต่างๆที่คุณได้รับฟังมา ได้รู้ได้เห็นมา คุณต้องทำการล้างก่อนที่คุณจะทำสมาธิก่อนเข้านอนด้วยนะ เพราะว่า คุณล้างกรรม เหมือนการล้างกรรมนะคะ เป็นพิธีตัดกรรมให้กับตัวเอง ทุกวัน วันแรกเริ่มได้เลยนะคะ ด้วยการนั่งในท่าผ่อนคลายค่ะ เพราะเราต้องนั่งนะคะ เพราะว่าจักระของเราตั้งแต่ต่อมไพเนียลนะคะ มาอยู่ตั้งแต่กระดูกนะคะ กระดูก อยู่เขาเรียกว่าต่อมไพเนียล เขาเรียกว่าถ้าเราจะเชื่อมต่อกับมหาปัญญาได้ คือจะมีคริสตัลอยู่ข้างใน เราจึงต้องทำสมาธิแบบต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวนั้นจะไปสอนลึกในคอร์สนะคะ การที่จะจูนกับมหาปัญญาของเรา ที่เราได้ทำสมาธิเนี่ย เป็นการอยู่กับตัวเอง เป็นการทำให้เรารู้สึกเบาใจนะคะ รู้สึก สบายกายสบายใจเนี่ยคือสิ่งที่วิเศษที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะพึงมีได้นะคะ มนุษย์ผู้ประเสริฐเท่านั้นนะคะ มนุษย์ที่ฉลาดเท่านั้นถึงจะฝึกได้นะคะ เราเป็นมนุษย์ผู้ฉลาดนะคะ น้องหมาน้องแมวนะ น้องวัวน้องควายยังฝึกได้จริงป่ะน้องมังคีนะคะ elephant นะคะ ฝึกได้ เราทุกคนฝึกได้นะคะ เราเริ่มกันเลยนะคะ ด้วยการมือยังไงก็ได้นะคะ แบมือออกก็ได้นะคะ หรือคุณทำตามความถนัดของคุณเลย พี่ธัญญาแบมือออกนะ เมื่อก่อนเอาประสานกันอย่างนี้ เราจะได้รับพลังธรรมชาติแบบ ยิ่งคุณทำในห้องนอนแล้วมีหน้าต่างด้วยนะ เราเริ่มกันเลยเนาะ หลับตาลงค่ะ แล้ว ให้จินตนาการแสง พลังของจักรวาลนะคะ สีม่วงอ่อน สีม่วงอ่อน งดงาม พลังจักรวาล พี่ธัญญาอันนี้จะเข้าไปโน่นแล้วนะ เราล้างพลังงานลบก่อน สายน้ำ สายน้ำอมฤต สายน้ำตกที่คุณนึกภาพได้ ไหลผ่านกระหม่อม อาบกระหม่อม ไหลผ่านใบหน้า ไหลผ่าน คุณบอกได้เลยค่ะว่าไหลผ่านหน้าผาก ดวงตา พี่ธัญญาจะทำแบบรวบรัดให้นะคะ ไหลผ่านใบหน้า ไหลผ่านบ่า ไหลผ่านไหล่ ไหลผ่านความคิดที่ฉันคิดมาทั้งวัน ความคิดที่ทำให้ฉันกังวล เครียด รู้สึกไม่ดี รู้สึกหนักอกหนักใจ รู้สึกไม่สบายใจ ไหลผ่านร่างกาย กลางลำตัว ไหลผ่านอวัยวะทุกส่วน ไหลผ่านก้นกบ ไหลผ่านหน้าขา ไหลผ่านหัวเข่า ไหลผ่าน ปลายเท้า ไหลลงสู่พื้นแผ่นดินแม่ สิ่งลบๆทั้งหมดไหลผ่านไปสู่พื้นแผ่นดินแม่ ฉันรู้สึกเบาสบายผ่อนคลาย ฉันรู้สึกดีเหลือเกิน แล้วคุณก็หายใจเข้า ท้องพุ่งออกมา หายใจออกผ่อนลมหายใจทางปาก ท้องยุบ เอาที่ยุบได้นะคะ แล้วคุณก็ดูลมหายใจของคุณเข้าออกนะคะ แล้วคุณก็สักประมาณ 5 ลมหายใจนะคะ เข้าออก 5 ลมหายใจ จนคุณรู้สึกเบาสบาย แล้วคุณก็ได้รับพลังจากผืนแผ่นดินแม่ พลังสีทองสว่าง ไหลผ่านมากลางฝ่ามาตามฝ่าเท้า ขา หัวเข่า หน้าขา ก้นกบ ไหลผ่านลำตัว ไหลผ่านขึ้นมาอาบหัวใจ คุณจะเอามือมาจับที่หัวใจก็ได้นะคะ แสงสว่างสีทองอาบหัวใจ แล้วก็อยู่ตรงหัวใจสักพักหนึ่งนะคะ ฉันได้รับพลัง แห่งความ ดีเลิศ ประเสริฐ ความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบ ฉันคือความสมบูรณ์แบบ แสงสีทอง สว่างงดงาม ไหลขึ้นมาบ่าไหล่ ปลายมือ ขึ้นมา ตลอดจนทั้งศีรษะ ปกคลุมกระหม่อม ไหลวนทั่วทั้งร่างกาย ขอบคุณ ขอบคุณ